ตอนเด็กๆจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมชอบร้องเล่นๆนะครับ เพลงมันร้องว่าฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนตกเพราะกบมันร้อง กบเอ่ยทำไมจึงร้อง กบมันร้องเพราะกินข้าวดิบ ข้าวเอ่ยทำไมจึงดิบ ข้าวมันดิบเพราะไฟมันดับ ผมยก บทเพลงที่ร้องเล่นๆนะครับก็คือจริงๆแล้วในบทเพลงนะครับก็คือพยายามจะค้นหาสาเหตุ ว่าทำไมฝนมันตก ฝนตกก็เพราะกบมันร้องนะครับอาจจะไม่ได้เป็นตรรกะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้โฟกัสไปที่ มันเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นเพราะว่ามีอีกสิ่งหนึ่ง มันเกิดเหตุการณ์กอไก่เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ขอไข่ มันเกิดเหตุการณ์ขอไข่เพราะว่ามันมีเหตุการณ์คอควายมา มันเกิดเหตุการณ์คอควายเพราะว่ามันมีเหตุการณ์งองูเหตุการณ์งองูก็จะเป็นสิ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้น เรามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใดนะครับ ลึกๆต้องถามใจเราดูนะครับว่า ในบรรดาสิ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรารักสิ่งใดมากที่สุด ทุกอย่างที่เราทำอยู่ในแต่ละวันเราทำเพื่ออะไรนะครับผมจะยกตัวอย่าง เหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เหมือนมันจะไม่เกี่ยวข้องกันแต่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ คือผมจะเป็นคนที่ชอบบ่นภรรยาว่าแบบ เธอเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจงานคือมีลูกค้าที่อยู่ในเฟซแบบ หลายคนครับที่รอตอบอยู่ มีของที่ รอสั่งรอเช็คสต็อก ที่มันจะต้องเตรียมเพื่อจะไปทำงานนะครับ แล้วก็เรื่องการนัดหมายนะครับ ลูกค้าคนไหนนัดวันที่เท่าไหร่แจ้งเขาหรือยังหรือว่านัดแล้ว เอ่อเวลาเราแบบรวนเราต้องเลื่อนออกไปแจ้งหรือยังส่วนใหญ่ภรรยาผมจะไม่ได้แจ้งผมต้องคอยบอกทุกอย่าง แล้วผมก็ดุ ดุภรรยานะว่าแบบทำไมไม่ใส่ใจการงานเหมือนแบบ เหมือนงานในบ้านทุกอย่างคือผมเหมือนผมเป็นคนทำอยู่คนเดียว คือภรรยาผมเองก็แบบนั่งรถไปหลับบ้าง ดูมือถือดูละครดู The Voice บ้างเขาจะดู The Voice เยอะ ดูเพลงดูอะไรนู่นนั่นเนี่ยผมก็บ่นรู้สึกว่าเขาแบบเลื่อยเปื่อย แล้วก็บ่นด้วยด้วยความด้วยความโกรธ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ผมแพลนที่จะจบงานสองที่ภายในวันนะครับ ทำงานสองที่นะครับว่าจะจบภายในวันเพื่อจะ กลับบ้านไปพักแล้วก็ถ้าจบเร็วเนี่ยก็จะได้เงิน กลับบ้านเหลือเหลือพอพออยู่พออยู่พอกินครับไม่ได้เยอะมาก ปรากฏว่าผมไปหาซื้อของแล้ว ของมันไม่มี ต้องไป ที่ผมทำงานที่นครนายกต้องไปไปที่ไทยวัสดุสระบุรี มันไม่มีปั๊บก็ต้องตีรถมาที่ Global House นครนายกเองแล้วก็มันก็ไม่มีอีก ก็เลยไปทำงานได้แค่ที่เดียวส่วนอีกที่หนึ่งไม่ได้ไปทำงาน ทีนี้ผมก็เริ่มหงุดหงิด ผม ตั้งใจที่จะเดินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือผมค่อนข้างจะซีเรียสต่อความคิดผิดบาปแม้เพียงเล็กน้อยนะครับไม่ว่าจะ ความคิดเรื่องความขุ่นเคืองหรืออะไรแล้วแต่หรือว่าไม่ได้โกรธใครสักคนหนึ่งแค่หงุดหงิด หงุดหงิดที่มัน ที่สิ่งที่กำลังโฟกัสอยู่สิ่งที่ทำอยู่มันไม่ได้ดั่งใจมันผิดแผนผิดพลาด มันหงุดหงิดซึ่งการหงุดหงิดนั้นนะการที่พระเจ้าอยู่กับเรานะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราและเราแบบฟุดฟัดฟุดฟัด มันก็มีนะครับบางทีมันก็ไม่ได้โกรธใครเลยนะครับแค่หาของไม่เจอ หากรรไกรตัดเล็บไม่เจอสมมุตินะครับมันก็มีบ่อยนะครับ คือซื้อมาแบบเยอะมากแล้วมันมีครั้งหนึ่งภรรยาผมก็ไปเก็บเก็บมาได้กรรไกรตัดเล็บห้าอันคือเราไม่มีเนี่ยผมจะซื้อ แล้วสายอะไรนะ ที่ชาร์จโทรศัพท์ก็เหมือนกันมันแบบ หนึ่งสายชาร์จนะไทซีที่ผมใช้อยู่มัน มันมันหาไม่เจอแล้วคือผมอ่ะต้องใช้มือถือในการที่จดบันทึกถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็ทำงานนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำงานแล้วก็แบ่งเวลาในการจดพระคำของพระเจ้าถ้าแบตหมด ติดต่อลูกค้าไม่ได้จดบันทึกเพราะว่าผมต้องจดบันทึกในส่วนของงานด้วยว่าเออจะต้องเตรียมของอะไรบ้างต้องสั่งของเย็นมาของทุกวันเนี่ยต้องเข้าแอปที่ขายของ Lazada Shopee เนี่ยเพื่อจะสั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทีนี้พอสายชาร์จโทรศัพท์มัน หาไม่เจอเนี่ยผมจะฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับก็เป็นบ่อยเวลาที่หาของไม่เจอ ผมเวลาเวลาผมโมโหคือซื้อมาเลย สิบอันเต็มบ้านนะครับสายชาร์จทั้งหัวทั้งลายกองเต็มไปหมดเลยเพราะว่าโมโห ผมเล่าเรื่องนี้ เพื่อจะบอกว่าวันนี้ผมก็หงุดหงิดและผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผมรู้สึกว่า ตั้งใจอดอาหาร ตั้งใจอดอาหารแต่ว่าการที่พระเจ้าอยู่กับผมนะผมรู้สึกว่าผมยัง เขาเรียกว่าอะไรยังยังนอบนอบต่อพระองค์ผู้ทรงอยู่ในในผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ดีมากนะแทนที่จะแบบ ขออธิษฐานแทนที่จะแบบแบบนี้นะครับก็คือแบบ พระเจ้าซื้อของ อ่าไม่ได้ขอพระเจ้าช่วยให้ให้หาของได้หรือว่าขอพระเจ้าช่วยให้มีสติปัญญา ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง แล้วก็ยอมจำนนไม่เป็นไรพระเจ้าวันนี้งานไม่เสร็จก็ต่อเป็นอีกวันก็ได้แทนที่จะมีความอ่อนโยนอ่อนสุภาพแทนที่จะพูดคุยกับพระองค์อย่าง อย่างอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างอย่างอ่อนสุภาพ เหมือนคนที่อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแต่ผมไม่สงบสุขผมฟึดฟัดฟึดฟัดวันนี้คือ อาจจะไม่แสดงอาการมากแต่ว่าผมแบบเครียดจัด เรื่องสองเรื่องมันเกี่ยวกันได้ยังไง เรื่องแรกคือผมบ่นกับภรรยานะครับที่ ไม่คอยเก็บ ไม่คอยเก็บรายละเอียดในงานนะมันทำให้มันหลุดมันรั่ว เรื่องเงินเข้าเงินออกนะบางทีแบบ มีเงินอยู่หมื่นนึงเนี่ยแต่ว่าต้องรับของจากที่สั่งซื้อออนไลน์หมื่นห้าเนี่ยบางทีมันก็ ไม่ได้รู้ซึ่งไม่มีเรียกว่าไม่มีการทำบัญชีอ่ะผมก็สั่ง แล้วลูกค้ามีคิวรออยู่ สี่ห้า คนเนี่ย มียอดรอเบิกเท่าไหร่อะไรเงี้ยเท่าไหร่ภรรยาผมก็ไม่ได้ทำเพราะไม่ทำคือแบบ คือเย็นมาเกือบทุกวันน่ะผมก็จะนั่งประกอบตู้บ้างนั่งสั่งจัดซื้อนะจัดซื้อคือส่วนใหญ่จะเป็นซื้อออนไลน์มันไม่มีขายตามร้านวัสดุทั่วไป ทำจัดซื้อประกอบตู้เช้ามาก็ต้องออกไปแต่เช้าไปพวกร้านวัสดุก่อสร้างร้านพวกไทยวัสดุต่างๆเพื่อจะซื้อนะคือยุ่งมาก และงานบัญชีงานตามลูกค้างานตอบเพจบางทีก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างการทำคอนเทนต์การเก็บรูปภาพผมก็บ่นนะไปทำงานภรรยาผมก็นั่งอยู่บนรถแล้วก็ไม่ค่อยเก็บรูปไม่เก็บอะไร มันก็เลยไม่มีเรื่องราวคอนเทนต์คือเหมือนทำงานอยู่คนเดียวมันเหนื่อยมาก เรื่องสองเรื่องนี้มัน มีจุดจบ ที่ลูกชายของผมนะครับ จำที่ผมเกริ่นตอนต้นเรื่องได้ไหมครับฝนเอ่ยทำไมจึงตกฝนตกเพราะกบมันร้องกบเอ่ยทำไมมันร้องกบมันร้องเพราะมันกินข้าวดิบ กินข้าวดิบอาจจะเป็นประมาณว่าแบบ ทำให้การย่อยไม่ดีมันก็เลยร้องออกออกมาคือมันเป็น เรื่องเล่าตลกๆนะครับกลายเป็นว่าไอ้ที่ฝนตกเพราะไฟมันดับ ไฟมันดับก็ฝนมันตกคือพยายามจะหาเหตุผลอย่างหนึ่งไปอย่างหนึ่งเวลาที่เราทำบางสิ่งบางอย่างเราไม่ให้อภัยคนบางคนเราโกรธคนบางคน หรือเรามีความคิดเสน่หาเกี่ยวกับเรื่องเพศเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมันจะมีเหตุผลที่มันเป็นที่มาที่ไปอยู่ คนบางคนนะครับ เขาเรียกว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ขาดความอบอุ่นขาดความรัก เวลาโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ปรารถนาที่จะเติมเต็มผ่าน ชีวิตคู่ ก็อยากให้เขามาอยู่ด้วยเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยอยากให้เขาเป็นแบบนั้นวันนี้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็น หรือเราอาจจะกล่าวโทษเขากล่าวโทษเขากล่าวโทษเขาหมายถึงว่าคนบางคนที่เรารู้สึกเขาทำผิดกับเรากล่าวโทษเขากล่าวโทษเขาผมก็บอกภรรยาว่า คือผมก็ผมกับภรรยารู้ว่าคนคนนี้ทำผิดคือทำผิดทั้งผมแล้วก็ทั้งภรรยาแต่ผมไม่ได้กล่าวโทษคนนี้เลยเพราะว่า เขาเรียกว่าผมเป็นเพื่อนห่างๆคือ พอจบ โปรเจกต์จบงานด้วยกันต่างคนแตกแยกย้ายกันอยู่ผมก็เขาอยู่ส่วนเขาผมก็อยู่ส่วนผมระหว่างที่ทำงานด้วยกันอาจจะมีปัญหากันก็จริงอยู่แต่ว่าพอจบงานแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ผมจะไม่ เอ่อไม่ไม่จดจำความผิดและไม่เก็บความผิดมามาใส่ใจแต่ภรรยาผมเนี่ย รักเพื่อนคนนี้มาก แล้วคือเพื่อนคนนี้แม้ว่าจะอยู่แบบ คนละที่คนละทางแต่ยังอยู่ในใจเธอตลอดและเธอก็พูดวนๆๆๆเพราะว่า ถ้าเกิดได้เจอกันอีกได้ทำงานร่วมกันอีกก็จะมีการทะเลาะกันอีก พยายามผมรู้สึกว่า อยากจะให้ เพื่อนคนนี้เปลี่ยนอุปนิสัยที่ทำให้เกิดการทะเลาะกัน หนึ่ง รู้สึกภรรยาผมพูดพร่ำบ่นพูดความผิดวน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  ผมก็เลยคุยกับภรรยาว่า ที่รักมีความกลัวเขาก็ยังงงๆอยู่ที่รักมีความกลัว ความกลัวทำให้คนเราแบบไม่ให้อภัยแล้วมันมีชั้นของความคิดอยู่ ลึกลงไปในความกลัวคือกลัวเจ็บปวด ใช่ไหมครับสมมติว่าแบบ สามีทุบตีเรา เราเองก็พยายามแบบบอกเขาอย่ากินเหล้ากินเหล้าเสียแบบอารมณ์เสียแล้วมาทำร้ายเรา นั่นแหละ ความกลัวว่าเขาจะทุบตีเราลึกๆของความกลัวคือตัวกลัวตัวเองเจ็บภรรยาผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ การที่เธอพร่ำบ่นถึงความผิดทำไมแบบ เกิดเหตุการณ์วันนั้นจำได้ไหมทำไมต้องทำกับเราแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกมันไม่ออกไปจากใจเลยเพราะว่าเธอกลัวว่าถ้าว่าได้อยู่ด้วยกันได้ทำงานด้วยกันกลัวว่าเพื่อนคนนี้จะทำผิดแบบนั้นอีก ฉะนั้นพอกลัวว่าจะทำผิดอีกเธอก็เลยพูดพูดพูดพยายามหาเหตุผลว่าจะแก้จะเปลี่ยนคนคนนี้อย่างไรเพื่อ เพื่อเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกและเมื่อเขาไม่ทำแบบนั้นตัวเองก็จะได้ไม่ต้องเจ็บปวด ฉะนั้นความกลัวจึงเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ลึกลงไปนะครับคืออันดับชั้นชั้นที่ลึกที่สุดนะครับชั้นที่ลึกที่สุดก็คือความเจ็บปวดที่ตนเองได้รับ สูงขึ้นมาหน่อยคือความกลัว กลัว ว่าเขาจะทำแบบนั้นที่ทำให้เราเจ็บปวด ประการต่อมาก็คือการพูดกล่าวโทษพร่ำบ่นการระบายพฤติกรรมที่มันไม่ถูกต้อง ซึ่งการระบายพฤติกรรมไม่ถูกต้องนั้นเกิดจาก อยากให้เขาเปลี่ยนแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้มันพูดไม่ได้มันบอกไม่ได้และเขาก็เป็นเป็นอย่างนั้นฉะนั้นมันจึงเวลาที่เราคนเรามีพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างมันจึงมีชั้นของมันอยู่ ลึกลงไปลึกลงไปเหมือนตัวอย่างที่แบบ ฝนเอ่ยทำไมจึงตกฝนตกเพราะกบมันร้องกบมันร้องเพราะอะไรเพราะกินข้าวดิบข้าวดิบเพราะฝนมันตกไฟมันดับนุ้ยนำพยายามหาผลหาต้นทางของมัน ผมหงุดหงิดวันนี้นะครับเพราะผล ผลจากการที่งานมันดีเลย์ผมต้องอยู่อีกวันหนึ่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน บาทแทนที่เสร็จงานวันนี้นะครับผมกลับบ้านไปเนี่ยมันจะมีเงินเหลืออยู่พอสมควรแต่จากการที่งานของเราดีเลย์ มันทำให้เรามีค่าใช้จ่ายมากขึ้นแล้ว แล้วเราก็มีแผนว่าอีก สามสี่ วันข้างหน้าเราจะต้อง เอ่อไปเจอลูกค้าไปทำงานอีกที่หนึ่งกลายเป็นว่าพอเราทำงานวันนี้ช้าเรามีเวลาอยู่บ้านน้อยมากเรามีเวลาหยุดพักผ่อนน้อยผมก็เลยเครียดและก็หงุดหงิด ทั้งๆที่พระพระวิญญาณสุดอยู่กับผมแต่ผมก็หงุดหงิด ตั้งแต่ที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจตั้งแต่ช่วงบ่ายๆที่หาซื้อของไม่ได้แล้วก็ พยายามขี่รถหาซื้อของแล้วก็รู้แน่ๆว่างานมันจะดีเลย์จะดีเลย์แล้วก็เครียดมันตลอดทางเลย พอ รายจ่าย รายได้มันมันหายไปเพราะงานมัน delay มัน error เนี่ยผลของรายได้ที่มันไม่พอมันจะไปตกกับลูกผม ค่านมค่ายาและผมเองก็จะมีเวลาอยู่กับลูกน้อยลง ฉะนั้นผมตั้งใจที่จะดำเนินกับพระวิญญาณอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่ผมก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะว่าผมรักลูกชายของผมมาก ผมรักลูกสาวของผมมากอยากจะ เรียกว่าทำงานหนักเนี่ยเพื่อจะหอบเงินกลับบ้านเพื่อจะเอาไว้ใช้ในการดำรงชีพแต่ว่ามันก็เกิดเหตุที่มันแบบ ไม่ไม่คาดฝันเหตุที่มันเป็นอุปสรรค แล้วพอมันไม่ได้อย่างที่ฝันไว้ มันก็เกิดความขุ่นความขมขื่นอยู่ภายในใจ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นอุปสรรคในการที่ผมจะดำเนินไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กลายเป็นว่าผมให้น้ำหนักกับ ครอบครัวกับลูกของผมมากกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายใน ฉะนั้นเป้าหมายของผมนะครับจึงมีเป้าหมายอยู่เพื่อลูกมากกว่าอยู่เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าผมมีชีวิตอยู่เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าลูกของผมผมจะ แม้ว่าจะเจอปัญหาเรื่องงานแต่ผมจะอธิษฐานกับพระเจ้าอย่าง อย่างคนที่พูดคุยและระบายพระเจ้า ถ้ามันเออเลิกอีกวันหนึ่งก็ไม่ไม่เป็นไรคือไม่จะรักษาท่าทีภายในใจจะรักษาใจไม่หงุดหงิดเพราะพระวิญญาณพระองค์เป็นบุคคลคนหนึ่งเหมือนเราอยู่กับเพื่อนในห้องและเพื่อนเราหงุดหงิดเหวี่ยงวุ่นวายเราเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจในอยู่ในการที่เราจะอยู่ห้องด้วยกันเราอาจจะแบบอยากจะออกไปเดินห้างหรือไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรข้างนอกหรือว่าจนกว่าเขาจะหายหงุดหงิดไงเหวี่ยงวีนแล้วเราอยากจะกลับมา นอนอยู่ด้วยเหมือนว่าอยู่ในห้องเดียวกันกับเขาพระวิญญาณสุดก็เป็นพระเจ้าที่เหมือนอยู่ในห้องเดียวกันกับกับเราหรือว่าอยู่ในบ้านหลังนี้คือพระวิหารที่เป็นร่างกายนี้ฉะนั้นไม่ว่าความคิดผิดบาปเรื่องเพศการไม่ให้อภัยการหงุดหงิดความรักนั้นไม่ฉุนเฉียวจำได้ไหมครับในจดหมายฝากของเปาโลความรักนั้นไม่ฉุนเฉียวความรักนั้นมีใจปราณีปราณีคือแบบไม่ไม่ลงโทษหนักแม้ว่าเขาจะผิดแต่ว่าไม่พูดอะไรที่มันรุนแรงแต่การที่เราพูดอะไรที่มันรุนแรงเหมือนที่ผมแบบบ่นกับภรรยาว่าทำไมเธอ ไม่เก็บรายละเอียดลูกค้าถามว่าเป็นความจริงไหมเป็นความจริงและผลจากการที่ภรรยาผมแบบเรื่อยเปื่อยไม่คอยอุดรอยรั่วเกี่ยวกับการทำงานผลก็คือว่าการบริหารรายได้ก็จะไม่ดีและการปิดลูกค้าแทนที่จะช่วยกันตอบก็ปิดได้น้อยลงตามลูกค้าได้น้อยลงพอไปตามอีกทีลูกค้าเขาก็แบบ เอ่อไม่ได้อยากจะซื้อแล้วหรือว่าไปหาเจ้าอื่นแล้วเพราะว่าไม่ใส่ใจในการตอบ ผลของการที่ภรรยาผมไม่ได้ช่วยทำงานอย่างเต็มที่ คือช่วยแหละช่วยแบบเทาๆอ่ะ มันไม่ถึงกระดำแต่มันเป็นสีเทาแต่มันไม่ใช่สีขาวสีขาวคืออะไรสีขาวคือกระโจนใส่งานเก็บรายละเอียดได้อย่างดี พอภรรยาผมเป็นสีเทาเนี่ยมันก็มีรายได้อยู่บ้างแต่มันกลายเป็นว่ามันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผลก็คือลูกของเราท้ายสุดแล้ว สองเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ผมบ่นกับภรรยาท้ายสุดก็ไปลงสู่ที่ลูก หรือกรณีที่ผมไปซื้อของแล้วมันไม่ได้แล้วผมหงุดหงิด อาการหงุดหงิดเพราะซื้อของไม่ได้เพราะเสร็จงานไม่ทันท้ายสุดก็คือใจผมมาปักอยู่กับลูกตลอดเวลา ซึ่งลูกก็กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอิสอัคในชีวิตเป็นสิ่งที่รัก แต่ว่าเขาอิสอัคนี่คือเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับอับราฮัมเนี่ยรักพระเจ้ามากกว่าอิสอัค แต่ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกมากกว่าพระยามสุด ดูข้อความที่หน้าจอนะครับ อย่าพูดว่ารักพระเจ้าจนกว่าพระองค์คือสิ่งเดียวที่คุณต้องการ อะไรที่คุณต้องการ มากที่สุด สิ่งนั้นแหละคือพระเจ้าสำหรับคุณในเวลานี้ เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์หิวกระหายไขว่คว้าหา สิ่งนั้นคือพระเจ้าสำหรับเขาเสมอ มีผู้เชื่อคนหนึ่งนะครับที่ได้ไปบนสวรรค์นะครับ เขาพูดบอกว่าณที่นั่นการทรงสถิตของพระเจ้าหนาแน่นมาก สิ่งที่เขารู้สึกก็คือ เขาคอยฟังอยู่ว่าพระเจ้าจะตรัสอะไร และเขารู้สึกอยู่ภายในใจว่า เขาจะทำสิ่งใดให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้บ้าง พระคัมภีร์บอกบทบัญญัติเรามากมายนะครับ พระคัมภีร์บอกบทบัญญัติเรามากมาย ที่ผมพูดไปก็คือมันเป็นสิ่งที่ ผมจำได้นะครับ แต่ว่ามัน มันมีเยอะนะครับ ใจความสำคัญก็คือว่าการที่เรามีชีวิตอยู่นะครับ ถ้าเรามีชีวิตอยู่เพื่อตนเองนะครับ สมมติว่าผมมีชีวิตอยู่เพื่อความสุขของตนเองนะครับ เวลาที่ผมเขาเรียกว่าอะไร อาหารไม่ถูกปาก ผมก็จะบ่น สมมติว่ามีคนทำงานมาไม่ดี แต่ว่าผมทำงานได้ดีกว่า ผมก็จะเหมือนในบทความที่ผมเขียนไว้ในเพจแตงกอดนะครับ ผมก็จะพูดตำหนิเขาว่าแบบเอ้ยทำงานมาแบบนี้ได้ไงช่วย ไม่เหมือนเอ่องานที่ เอ่อเราทำเลย ที่บริษัทเราทำเลยสมมตินะ หรือแบบ ทำไมคนนั้นมันนิสัยเลวจังเลย นู่นนี่นั่น กล่าวโทษไปได้ไป ย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นนะครับว่า มันเกิดเหตุการณ์ที่ห้า เพราะมันมีเหตุการณ์ที่สี่ เกิดเหตุการณ์ที่สี่ เพราะมันมีเหตุการณ์ที่สาม เกิดเหตุการณ์ที่สาม เพราะมีเหตุการณ์ที่สอง เกิดเหตุการณ์ที่สอง เพราะมันมีเหตุการณ์ที่หนึ่ง ถ้าจุดศูนย์กลางของหัวใจเราคือการรักตนเอง และมีชีวิตอยู่เพื่อตนเอง คำกล่าวโทษ ความคิดบาป เรื่องล่วงประเวณี การพูดโอ้อวดต่างๆ ล่วงประเวณี การมีใจกำหนัดก็คือเมื่อได้หลับนอนกับผู้หญิงตนเองก็มีความสุข การพูดโอ้อวด ยกตนเองข่มท่านก็เพื่อตนเองจะได้รับการเติมเต็มให้ตนเองเป็นใหญ่ การไม่ให้อภัย การพูดถึงความผิดของคนอื่น ก็เพราะว่าสิ่งที่คนอื่นทำนั้นมันทำให้เราเจ็บปวด เราไม่ยอมเสียหาย เราไม่ยอมให้คนอื่นทำให้เราเสียหาย ฉะนั้น พระบัญญัติของพระเจ้าบอกว่าให้เราให้อภัย บอกให้เราบริสุทธิ์เรื่องเพศ พระบัญญัติของพระเจ้าบอกให้เราเป็นคนถ่อมสุภาพ นั่นคือ การงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบัญญัติของพระเจ้าบอกให้เราทำนั้นทำนี้แต่เราไม่ได้ทำเพราะว่าใจของเราจดจ่ออยู่ที่ตัวเอง ฉะนั้น จุดสำคัญมาก ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ห้าเราเองต้องดูว่าเหตุการณ์ที่หนึ่งนั้นคืออะไร หมายความว่าถ้าเรารักพระวิญญาณ เราจะมุ่งที่จะกระทำตาม พระบัญญัติของพระองค์ แต่ถ้าเรารัก ตนเอง หรือรักลูกของเรามากกว่าพระเจ้า ซึ่งผมเองก็ยอมรับว่าผมเองต้อง ต้องแก้ไข ผมค่อนข้างแคร์ลูกและเป็นห่วงลูกมากกว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในผม ฉะนั้นการที่ผมรักตนเองมากกว่า จึงไม่มีทางที่ผมจะทำเขาเรียกว่าอะไร ทำตามธรรมบัญญัติเพื่อจะให้ อ่าเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะผมเอาตนเองเป็นใหญ่ หรือตอนที่ผมหงุดหงิด ระหว่างพระวิญญาณกับลูกๆของผม ผมให้น้ำหนักไปกับลูกๆว่ากลัวลูกๆจะไม่มี เงินเพียงพอที่จะดำรงชีวิตผมก็เลยเครียดและก็อารมณ์ขุ่นมัวแทนที่จะแคร์พระวิญญาณสุดมากกว่า ความเป็นห่วงที่มีต่อลูก หรือแม้แต่ การที่ผมนะครับ บทบัญญัติของพระเจ้าบอกว่าเวลาตักเตือนให้ตักเตือนด้วยความจริงและความรักแต่น้ำเสียงที่ผมดุภรรยาผมนั้นคือแบบ คือดุอะดุแล้วก็กดดันต้องต้องเปลี่ยนให้ได้ต้องทำให้ได้แทนที่จะพูดด้วยความถ่อมสุภาพว่าเออที่รัก ช่วยช่วยทำสิ่งนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวงานมันจะไม่ เขาเรียกว่างานมันจะรั่วมันจะหลุดพองานรั่วหลุดปั๊บ รายรายรับหรือว่าผลประกอบการของเราก็จะไม่ดีท้ายสุดแล้วลูกเราก็จะไม่มีค่านมค่าแพมเพิร์สค่าอะไรที่มันเพียงพอแทนที่ผมจะพูดอย่างอ่อนสุภาพแต่ว่าในชีวิตจริงผมไม่ได้พูดแบบนี้น้ำเสียงคือผมแบบ แข็งก้าวแล้วก็ดุ การบอกให้ภรรยาผมต้องทำมันเป็นความจริงมันเป็นธรรมบัญญัติแต่มันไม่มีความรัก ซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันผิด เพราะผมให้น้ำหนักกับลูกมากกว่าแทนที่จะให้น้ำหนักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้น เขาเรียกว่าอะไร ถ้า ถ้ามันมีเชื้อโรค อยู่ในปอดเรานะครับ มีน้ำมูกไหลออกมามันไอจามเราพยายามจะเช็ดเท่าไหร่นะครับแต่ตราบใดที่เขาเรียกว่าเชื้อโรค อาจจะเป็นโควิดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่เชื้อไวรัส ตัวนั้นตัวนี้นะครับอยู่ในปอดเราเนี่ย การที่เราพยายามที่จะแบบปิดปากไว้ไม่ให้ไอนะครับมันปากมันไม่ไอแต่มันจะไอออกหูออกตาออกขึ้นสมอง ฉะนั้นจุดสำคัญคือว่าเราต้องจำกัด เอ่อต้องต้องกำจัด ต้นเหตุที่แท้จริง เมื่อเรากินยาเข้าไปยาฆ่าเชื้อเชื้อโรคมันตาย น้ำมูก นะครับที่เราหายใจฟืดฟัดฟืดฟัดมันก็จะหายไป ฉะนั้นการที่ผมพยายามรักษาบทบัญญัติของพระเจ้าโดยที่ใจของผมไม่ได้ยกชูพระองค์ให้เป็นที่หนึ่งใจของผมยังมีตนเองแบบมีความ เขาเรียกว่ามีชีวิตอยู่เพื่อตนเองมีตนเองเป็นศูนย์กลางสูงมากและมีความเป็นห่วงลูกสูงมาก มีลูกเป็นอันดับหนึ่งมีตัวเองคือตัวผมเองเนี่ยเป็นอันดับสองพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอันดับสามฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่เราจะต้องตอบสนองตาม สิ่งที่พระเยซูตอบสนองหรือว่าตอบสนองตอบสนองตามธรรมบัญญัติ แรงจูงใจภายในกลายเป็นลูกผมกลายเป็นตัวผมและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ผมแคร์เป็นอันดับสุดท้าย ฉะนั้นตราบใดที่ผมยังเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าหมายถึงว่า เอาความต้องการความปรารถนาความพึงพอใจของตัวเองเป็นเป็นสิ่งที่เป็นตัวตั้งต้นหรือว่าเป็นห่วงลูก มากกว่าการรักพระเจ้าตราบนั้นบทบัญญัติที่ผม จะต้องรักษาว่าพูดกับภรรยาอย่างอ่อนสุภาพพูดความจริงด้วยความรักหรือไม่หงุดหงิดฉุนเฉียวแต่ระบายความความทุกข์ใจทุกอย่างอย่างอ่อนสุภาพอย่างโน้มน้อมต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันไม่มีทางเกิดขึ้นตามธรรมบัญญัติเหล่านั้นเลยเพราะว่าต้นเหตุ ฉะนั้นถ้าเราจะแก้เหมือนเรื่องเรื่องหวัดถ้าเราจะแก้คือเราต้องแก้ที่การที่เราจะต้องมีหัวใจที่รัก พระวิญญาณให้มากที่สุด เมื่อเรารักพระวิญญาณให้มากที่สุด บทบัญญัติจะเป็นสิ่งที่เราจะเคี้ยวเอื้อง บทบัญญัติว่าอ่อนสุภาพบทบัญญัติว่า ถ่อมใจบทบัญญัติว่าความรักนั้นไม่หงุดหงิดบทบัญญัติว่ามีใจเมตตาบทบัญญัติว่าให้อภัยบทบัญญัติว่าไม่ตัดสินกล่าวโทษแต่อวยพรแล้วก็ขอพระเจ้ายกบาป บทบัญญัติว่านั้นนี้แล้วแต่นะครับ เราทำเพราะว่าเรา แคร์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นครับ ต้องแก้ที่หัวใจของเรา ย้ำอีกครั้งหนึ่งต้องแก้ที่หัวใจของเราที่เราจะรักพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าทุกสิ่งมากกว่าตัวเองมากกว่าบ้านกว่ารถกว่างานกว่าบริษัทที่เราสร้างมากกว่าลูกของเรามากกว่าภรรยาหรือสามีของเรา มากกว่าใครทุกคนในโลกนี้และเมื่อนั้นแหละการกระทำตามบทบัญญัติของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้มามันจะเกิดขึ้นจริงในวิถีชีวิตประจำวันของเรา